สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูจอยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบครั้งที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมจะเรียนกันทั้งหมดสองชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนในครั้งที่หนึ่งไปดูสิคะว่าครูจอยนำอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ ครูจอยมีลูกโป่งนะคะ สีอะไร ดูก่อนว่าครูจอยมีลูกโป่งกี่ลูกนะคะ หนึ่ง สอง ช่วยนับหน่อยนะคะ สาม สี่ ห้า หก นะคะ ครูจอยมีลูกโป่งทั้งหมดหกลูกนะคะ ทีนี้เป็นลูกโป่งสีชมพูสี่ลูกนะคะ ครูจอยมีลูกโป่งสีชมพูและสีส้มทั้งหมดหกลูก เป็นลูกโป่งสีชมพูสี่ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเป็นลูกโป่งสีส้มกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง นะคะ ครูจอยมีลูกโป่งสีชมพูและสีส้มทั้งหมดหกลูก เป็นลูกโป่งสีชมพูสี่ลูก เป็นลูกโป่งสีส้มสองลูกนะคะ อ่ามาดูสิคะ ครูจอยมีจำนวนลูกโป่งทั้งหมดเท่าไหร่นะ หกลูก เป็นลูกโป่งสีชมพูสี่ลูก ที่เหลือเป็นลูกโป่งสีส้มกี่ลูกคะ สองลูกนะคะ เห็นไหมคะ ครูจอยมีลูกโป่งทั้งหมดหกลูก แยกออกมาเป็นส่วนย่อยก็คือ สีชมพูสี่ลูก สีส้มสองลูกนะคะ อ่า ครูจอยมีลูกโป่งทั้งหมดหกลูกนะคะ เป็นลูกโป่งสีชมพูสี่ลูก เพราะฉะนั้นต้องเป็นลูกโป่งสีส้มเท่าไหร่คะ สองลูกนะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้เป็น หกลบสี่เท่ากับสอง เด็กๆสังเกตนะ ถ้าในการหาส่วนรวมและส่วนย่อยนะคะ ถ้าเด็กๆทราบจำนวนรวมก็คือทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทราบจำนวนย่อยหนึ่งตัวนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆสามารถจะหาจำนวนที่เหลือได้นะคะ ส่วนย่อยที่เหลืออีกอันได้นะคะ ในการหานะคะ ผลลัพธ์นะคะของการลบตรงนี้นะคะ เด็กๆทราบผลรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือจำนวนทั้งหมดก็คือหกใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนย่อยส่วนรวมก็คือหกส่วนย่อยก็คือสอง หนึ่งตัว เด็กๆสามารถหาส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งได้โดยการลบนะคะ การลบเป็นยังไงคะ เราต้องให้ตัวตั้งเป็นยังไงคะ มากกว่าเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนรวมของครูจอยก็คือหก ส่วนย่อยก็คือสอง เอามาทำอะไรกัน หกลบสองได้เท่ากับสี่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นส่วนรวมหนึ่งส่วนได้จากส่วนย่อยสองส่วนนะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้เป็น หกลบสองเท่ากับสี่นะคะ อ่ามีดอกกุหลาบหนึ่งดอกสองดอกสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดครูจอยมีดอกกุหลาบทั้งหมดแปดดอกนะคะเป็นดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็ดอกกุหลาบสีเหลืองใช่ไหมคะจะมีดอกกุหลาบสีแดงและสีเหลืองทั้งหมดแปดดอกเป็นดอกกุหลาบสีแดงห้าดอก เป็นดอกกุหลาบสีเหลืองกี่ดอกคะ เด็กๆนับเองได้นะสามดอกใช่ไหมคะ อ่าครูจอยมีดอกกุหลาบทั้งหมดกี่ดอกนะคะ แปดดอกเป็นดอกกุหลาบสีแดงห้าดอก เป็นดอกกุหลาบสีเหลืองสามดอกนะคะ อ่าเราเอามา แยกครูจอยให้ส่วนรวมก็คือเป็นแปดใช่ไหมคะแล้วครูจอยกำหนดส่วนย่อยตัวที่หนึ่งก็คือห้าเด็กๆสามารถหาตัวที่เหลือถ้าไม่นับเด็กๆทำยังไงคะสามารถเอาอะไรมาลบกันได้แปดลบห้าได้เลยนะคะเพราะในการหาส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งเราสามารถเอาจำนวนทั้งหมดนะคะ ลบออกด้วยจำนวนส่วนย่อยที่เรามีเราทราบนะคะ แปด ได้เท่ากับห้า กับสามหรือแปดลบห้าเท่ากับสามเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้เป็นแปดลบห้าเท่ากับสามนะคะ อ่าครูจอยมีส่วนรวมทั้งหมดก็คือแปด ก็คือจำนวนทั้งหมดเลยค่ะก็คือแปด แล้วครูจอยกำหนดให้ ส่วนย่อยตัวที่หนึ่งก็คือสามเด็กๆสามารถหาส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งได้ไหมคะ หาได้โดยการนำมาลบกันแปดลบสามเท่ากับห้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้เป็นแปดลบสามเท่ากับห้านะคะ มีอะไรเอ่ย กังหันลมหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า อ่ามีกังหันลมทั้งหมด ห้าอัน เป็นกังหันลมสีชมพูสามอัน ต้องเป็นกังหันลมสีฟ้ากี่อันคะ สองอันเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้เป็น ห้าลบสามเท่ากับสองนะคะ มีหมวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีหมวกทั้งหมดเจ็ดใบ นะคะเป็นหมวกสีชมพูกี่ใบคะสี่ใบเพราะฉะนั้นต้องเป็นหมวกสีฟ้ากี่ใบเอ่ย สามใบเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ยังไงคะ เจ็ดลบสี่เท่ากับสามนะคะอ่ามาดูนะคะ มีน้ำอัดลมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กี่กระป๋องคะ เก้ากระป๋องนะคะ มีน้ำอัดลมทั้งหมดเก้ากระป๋องนะคะ เป็นน้ำอัดลม สีแดงกี่กระป๋องคะห้ากระป๋องนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมเป็นน้ำอัดลมสีน้ำเงินกี่กระป๋องคะ อ่าสี่กระป๋องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ยังไงเอ่ย เก้า ลบห้า เท่ากับ สี่ใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนนะคะ เด็กๆอาจจะดูซ้ำหรือฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ เราจะได้เก่งๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ